สรุปแล้วเนี่ยความหวังของเรายังมีอยู่ไหมคะสำหรับเรื่องของการลุ้นปล่อยเอ่อสี่ลูกเรือประมงที่ถูกจับตัวไปเนี่ยค่ะ
ครับก็ น่าจะ มีความหวังอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าการประสานงานในระดับสูง ทั้งของผู้นำทางการเมือง นายกรัฐมนตรีเองก็ดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเองก็ดีนะครับในการพูดคุยกับผู้นำระดับสูงของทางการเมียนมาก็ก็ยืนยันตรงกันนะครับว่า ว่าจะปล่อยตัวนะครับจริงๆระบุวันวันวันนี้ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องของการปล่อยปล่อยตัวก็คงจะ มีโอกาสสูงนะครับทั้งที่โทษก็อาจจะไม่น้อยนะครับโทษ จับ ประมงทำการประมงในพื้นที่ ที่ที่ห้ามประมาณโทษประมาณห้าปีนะครับแล้วก็โทษที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายอีกหนึ่งปีก็เป็นหกปี เพราะฉะนั้น การที่จะต้องได้รับการลดโทษ แล้วก็ปล่อยตัวก็เป็นไปตามเงื่อนไขของทางการเมียนมาซึ่งคล้ายๆกับทางการไทยนะครับจะต้องรับโทษระยะเวลาหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็อาจจะเข้าเงื่อนไข เรื่องของ ความประพฤติดีแล้วก็เรื่องของ โอกาสสำคัญของประเทศเมียนมาอย่างเช่นวันชาตินะครับทั้งหมดเหล่านี้ ก็ในที่สุดแล้วก็น่าจะได้รับการปล่อยตัวออกมานะครับแต่มีความละเอียดอ่อนอยู่อย่างที่คุณจักรเพชรกับคุณเก๋พูดเมื่อสักครู่นะครับว่าการปล่อยตัวทางการเมียนมาคงมองประเด็นแรกว่าเนื่องจากว่าเขา สรุปศาลสรุปว่าเป็นการลุกล้ำเข้าไปทำประมงในเขตห่วงห้ามของเขานะครับเป็นพื้นที่ของเขาเพราะฉะนั้นการปล่อยตัวเนี่ยทางการเมียนมาก็คงจะต้องให้เกิดความชัดเจนว่า ประมงไทยลุกล้ำหน้าน้ำของเขาซึ่งเขาก็ตัดสินไปแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งซึ่งจะถูกมองว่าเป็นข้อหาที่ค่อนข้างร้ายแรงนะครับ ประเด็นที่สองก็คือเนื่องจากความสัมพันธ์ เท่าที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมีการ ชี้ให้เห็นว่าประเทศไทยได้ ไม่ ดำเนินการผลักดัน ชนกลุ่มน้อยหลายกลุ่มที่ติดอาวุธนะครับตามแนวรอยต่อ ต่อของชายแดนไทยเมียนมาและซึ่งทำให้ทหารเมียนมาไม่พอใจนะครับเพราะว่าเขาเกิดความเพลี่ยงพล้ำในการสู้รบแล้วก็มองว่าชนกลุ่มน้อยเหล่านี้เข้ามาอาศัยดินแดนตามรอยต่อตามสันนะครับเขตแดนของเรานะครับแล้วก็ทำให้ ถูกมองว่าเราเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มเหล่านี้มากเกินไปนะครับเขาส่ง รายละเอียดของกลุ่มหลายกลุ่มที่เขาคิดว่าลุกล้ำเข้ามายังดินแดนของเราให้เราช่วยกดดันกลับไปนะครับก็ การตอบรับของเราก็อาจจะไม่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็อาจจะถูกใช้เป็นเงื่อนไขในการต่อรองอย่างที่สื่อต่างประเทศหลายสำนักก็ได้ระบุไว้นะครับว่าการปล่อยตัว ชาวประมงกลุ่มนี้อาจจะไปเกี่ยวข้องกับ ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมากขึ้นการสู้รบนะครับ ที่รุนแรงขึ้นในเมียนมาเพราะฉะนั้นการปล่อยตัวก็อาจจะล่าช้ากว่ากำหนดครับก็เป็นสองประเด็นที่หลายฝ่ายก็ยังเป็นห่วงอยู่ครับคุณจักรเพชรครับคุณจุฬารัตน์ครับ
ครับ อาจารย์ครับอย่างทางการไทยเองเราก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยหรือว่าเราลุกล้ำเข้าบ้านน่านน้ำพม่าจริงหรือเปล่า แต่ทางนู้นเขาก็ตัดสินไปแล้ว รวมถึงรัฐบาลไทยกองทัพไทยเอง ต้องทำยังไงต่อไปครับ เพราะว่าตอนนี้สี่ลูกเรือยังอยู่ การช่วยเหลือทางกฎหมายนี่อาจารย์เห็นแนวทางไหมครับ ที่รัฐบาลพยายามช่วยเหลืออยู่ครับ
ครับ นอกจากการพูดคุยกันในระดับสูงตอนที่มีการประชุมกัน ที่กรุงเทพนะครับของตัวแทน ของฝ่ายทางการเมียนมาแล้วเนี่ยนะครับ การพยายามที่จะตอบรับต่อการเรียกร้องของ ทางการเมียนมาหลายอย่างก็ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับถ้า ไม่ชัดเจน การควบคุมตัวก็อาจจะยืดยาวไปอีกทั้งที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยตรงนะครับแต่ว่าถ้าชัดเจนเราก็ถูกกล่าวหาว่าเอื้อประโยชน์ให้กับรัฐบาลทหารเมียนมาซึ่งถูกต่อต้านจากนานาชาติหลายกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นการดำเนินงานตรงนี้ก็คงจะซับซ้อนทำให้รัฐบาลไทยอาจจะไม่ได้ให้รายละเอียดในเรื่องพวกนี้มากนักนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่สำคัญแต่ว่าการจับ ปลาหรือว่าทำประมงในพื้นที่ ที่เป็นรอยต่อนะครับของ พรมแดนทางทะเลจริงๆแล้วเนี่ยมีกติกานะครับชั่วคราวอยู่แล้วนะครับว่าพื้นที่ไหนชาวประมงในพื้นที่จะรู้รู้ดีนะครับว่าจับปลาได้ไม่ได้นะครับพื้นที่ไหนอาจจะต้องมีการประสานงานกันเพื่อเข้าไปทำการจับปลา แล้วก็อาจจะต้องมีการเสียค่าธรรมเนียมนะครับในพื้นที่ที่ยังไม่ได้ระบุ ในการจัดทำหลักเขตแดนให้ชัดนะครับทั้งที่สองประเทศก็ มีกฎหมายทางทะเลนะครับแล้วก็มี สนธิสัญญาเดิมที่ระบุอยู่แล้วนะครับแต่มันมีบางกลุ่ม พื้นที่ที่ชาวประมงในพื้นที่ จังหวัด ทั้งชุมพรทั้งระนองนะครับตรงนั้นทราบดี นะครับว่าตรงไหนเป็นเขตค่อนข้างจะละเอียดอ่อนเข้าไปจะต้องระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่ในอนาคตจะต้องมีการควบคุมให้ดีขึ้นนะครับ การใช้เครื่องมือติดตามเรือก็จะต้องชัดเจนว่า เครื่องมือติดตามเรือ ระบุพิกัดทำงานได้จริงนะครับไม่มีการ ถอดไปฝากเรืออื่นๆอย่างเช่นเรือปั่นไฟขนาดเล็กนะครับที่หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตกันนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนในการระบุพิกัดแล้วก็ทำให้เกิดการ มองว่าลุกล้ำน่านน้ำของทางการเมียนมาตรงนั้นเป็นแหล่งปลาชั้นดีนะครับในฤดู ที่ปลอดมรสุม ในขณะนี้แล้วก็จะมีหลายกลุ่ม เรือประมงเข้าไปจับนะครับลำหนึ่งก็ บรรทุก ปลาได้นะครับ เป็นจำนวนมากนะครับ ว่ากันว่ามูลค่าเป็นนับล้านบาทต่อลำนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นปัญหาต่อเนื่อง ถ้าไม่สามารถควบคุมตรงนี้ให้ให้ดีขึ้นกว่านี้อย่างที่คุณจักรเพชร ถามนะครับว่ามาตรการเป็นอย่างไร นะครับกองเรือลาดตระเวนของเราก็ไม่ไม่ไม่ สามารถเข้าไปคุ้มกัน นะครับการ
อืม
ทำประมงในพื้นที่ตรงนั้นที่ยังเป็นพื้นที่ที่เป็นปัญหาอยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เราตกลงกันให้ดี
ครับ
นะครับกับทางการเมียนมาว่าตรงไหนอาจจะจับปลากันอย่างไรนะครับและตรงไหนจะต้องเสียค่าธรรมเนียมอย่างไรหรือไม่นะครับแต่ตรงไหนจะเป็นเขตห่วงห้ามจริงๆนะครับทั้งหมดเหล่านี้ก็จะ อาจจะ ผกผันตามสถานการณ์ของความตึงเครียด ของสองประเทศแล้วก็การสั่งการของทหารเมียนมาจากระดับบนลงมาด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งประเด็นที่อาจจะแตกต่างจากประเทศไทยครับ
อืม
อืมครับ อย่างกรณีที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคุณภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่า สี่ มกราคมนี้ได้ปล่อยแน่ทั้งหมดเลยเอ๊ะอันนี้จะเป็นการสื่อสารผิดพลาดหรือไงครับอาจารย์ครับ
ผม คิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลในขณะนั้นนะครับ ที่
อืม
มีการสื่อสารกันเพราะว่ามีการระบุวันที่ที่ชัดเจนทั้งของรัฐมนตรีกลาโหมทั้งของนายกรัฐมนตรีตามข่าวที่ปรากฏอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการสื่อสารในช่วงนั้นก็อาจจะเกิดความชัดเจนแต่ว่าหลังจากนั้นแล้ว
ครับ
เรื่องของการดำเนินการตาม ความต้องการของรัฐบาลทหารเมียนมาโดยเฉพาะ นะครับของ กลุ่ม ที่เรียกร้องให้รัฐบาลไทยดำเนินการหลายเรื่องตามแนวชายแดนก็อาจจะทำให้เกิดการล่าช้าได้นะครับอันนี้ก็ยังไม่มีการชี้แจงคงต้องรอดูนะครับว่าถ้าหลังจากวันนี้ไปแล้วนะครับเงื่อนไขในการเลื่อนเวลาคืออะไรนะครับแต่แต่ส่วนใหญ่ ก็อาจจะอ้างว่าเป็นโทษร้ายแรงนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมแต่ว่าในระบบของเมียนมาหลายฝ่ายก็ทราบว่า
อืม
รัฐบาลทหารมีอิทธิพลมากต่อกระบวนการยุติธรรมนะครับต่อการปล่อยตัวนะครับอันนี้ก็คงหลังจากวันนี้ไปแล้วก็คงจะ มีข้อมูลออกมาชัดเจนครับว่าไม่ได้มีการปล่อยตัวในวันนี้ครับ
ค่ะค่ะถ้าหากไม่ได้มีการปล่อยตัวในวันนี้ทางทางไทยเองจะต้องมีการเร่งรัดในการเจรจาหรือจะต้องมีกลยุทธ์อะไรเพิ่มเติมเพื่อที่จะประสานไปยังไงไหมคะอาจารย์
ใช่ครับจริงๆแล้วการต่างตอบแทนก็เป็นเรื่องปกตินะครับการปล่อยตัว ชาวไทย ที่อยู่ในการควบคุมตัว ในหลายคดีอาจจะสามารถแลกตัวกันก็ได้นะครับแล้วก็เราเองก็มี การจับกุมชาวเมียนมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็การต่างตอบแทนด้วยการแลกเปลี่ยนนะครับ นักโทษนะครับตาม เงื่อนไขพิเศษของรัฐบาลต่อรัฐบาลนะครับซึ่งจะ ไม่เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนิดหน่อยว่า อาจจะโดนโจมตีจากกลุ่มที่ปกป้องสิทธิมนุษยชนนะครับแล้วก็ต้องการให้กระบวนการทางกฎหมายเป็นไปตามสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนมากกว่าเพราะว่าจะปลอดภัยกับทุกฝ่ายมากกว่าแต่จะต้องใช้เวลา นานเพราะฉะนั้นถ้าจะให้เร็วก็คงต้องใช้ช่องทางพิเศษนะครับซึ่งเราเคยทำมาแล้วกับประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศนะครับกับมาเลเซียแล้วก็มีกรณีที่ แลกนะครับตัวกลุ่มผู้ที่ได้รับการจับกลุ่มเป็นระยะระยะนะครับ รวมทั้งกลุ่ม ที่ก่อการร้ายที่หลบหนีจากไทยไปยังมาเลเซียก็เคยแลกตัวกลับมายังประเทศไทยแล้วนะครับกัมพูชาก็ทำหลายครั้งนะครับ ทั้งที่ ในขณะนั้นก็มี กฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนแต่ว่า ช่องทางนั้นก็อาจจะซับซ้อนเพราะมันมีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นคดีอะไรบ้างนะครับและจะได้รับโทษเท่าไหร่แต่ว่าถ้าแลกกันโดยตรงเลยก็ไม่ไม่ต้องใช้เงื่อนไขเหล่านั้นนะครับก็ก็ ทำมาแล้วในกรณีนี้ถ้า คนไทยเห็นว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนก็น่าจะต้อง สื่อสารกันกับรัฐบาลให้ชัดเจนว่าควรจะใช้ช่องทางพิเศษนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเจ้าที่ปกติก็อยากจะใช้ช่องทางปกตินะครับที่ต้องใช้เวลานั่นก็คือการรอนะครับให้กระบวนการ ลดโทษนะครับ อภัยโทษแล้วก็ปล่อยตัวเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายของทางเมียนมาอย่างเดียวซึ่งจะค่อนข้างช้าโดยเฉพาะในช่วงที่มีความสัมพันธ์ที่มีปัญหาแบบนี้ครับ
อืม
ครับอาจารย์มองว่าปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือว่ากองทัพไทยควรจะมีมาตรการอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ากองทัพไทยเขี้ยวเล็บสมบูรณ์ให้คนอื่นเกรงขามเกรงกลัวอย่างนี้บ้างไหมครับอาจารย์ครับ
ครับก็ควรจะต้อง ดำเนินการนะครับกระชับนะครับการ ปฏิบัติการวางกำลังการรักษาความปลอดภัย ทั้งตามแนวชายแดนและทั่วไปให้ดีขึ้นเนื่องจากว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็ต้องถือว่าเป็นปีอีกหนึ่งปีที่สงครามต่อเนื่องจะมีความซับซ้อนนะครับขยายตัวในหลายพื้นที่รวมทั้งในประเทศเมียนมาและก็จะไปเชื่อมโยงกับหลายมิตินะครับอย่างที่เราเห็นกันในตะวันออกกลางในยุโรปนะครับสงครามสมัยใหม่ก็จะ ใช้พื้นที่ทั้งพื้นที่สื่อส่วนตัวพื้นที่สื่อนะครับที่เป็นทางการนะครับอาจจะใช้เงื่อนไขทางเศรษฐกิจนะครับอาจจะใช้ ช่องว่างตามแนวรอยต่อรวมทั้งเรื่องของโลกไซเบอร์นะครับแล้วก็เรื่องของความได้เปรียบในการ ดำเนินการอย่างเช่นเรื่องการใช้พื้นที่เปิดตามแนวชายแดนการใช้สังคมที่เปิดนะครับเพราะฉะนั้น นักวิเคราะห์หลายกลุ่มก็มามองว่าปีนี้สงครามนอกจากจะต่อเนื่องยาวนานอาจจะซับซ้อนหลายมิตินะครับแล้วก็จะไม่ยุติลงง่ายๆแม้แต่ สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่หลายฝ่ายคิดว่าจะยุติลง ภายในเวลา ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์เข้ามารับตำแหน่งตามที่หาเสียงไว้ก็อาจจะไม่เป็นจริงอย่างอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นการเตรียมตัว ที่จะต้องดำเนินการให้รัดกุมนะครับไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นของเราเองอย่างเช่นเรื่องของการลุกล้ำเข้ามา ในเขตอธิปไตยของเรานะครับการเข้ามาใช้พื้นที่ของไทย นะครับเป็นส่วนต่อของการสู้รบในประเทศเพื่อนบ้านนะครับการซื้ออุปกรณ์ประกอบอุปกรณ์หาข่าวแล้วก็ดำเนินการอื่นๆทั้งตามแนวชายแดนทาง ตะวันตกทั้งทางใต้นะครับตามแนวรอยต่อแล้วก็ในพื้นที่ทั่วๆไปก็อาจจะต้องทำกันอย่างจริงจังและมากขึ้นนะครับ รัฐบาลโดยกรมน นะน่าจะต้องมีบทบาทที่ชัดเจนแล้วก็มีการกระชับการปฏิบัติให้ดีนะครับเพราะว่าจะเป็นส่วนสำคัญในการดูแลรักษาความปลอดภัยทั้งในประเทศแล้วก็ตามแนวชายแดนครับคุณจักรเพชรครับ
อืม
ครับ อย่างว่าแดงเองอาจารย์ครับเราเองก็ไม่ได้ยอมอ่อนข้อให้ใช่ไหมครับอันนี้คือยังอยู่การเจรจาอยู่ใช่ไหมครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของว้าแดง
ใช่ครับแต่เรื่องนี้ก็ละเอียดอ่อนมากนะครับเพราะว่าไม่ใช่เรื่อง
ค่ะ
ใหม่นะครับเป็นเรื่องที่มีการลุกล้ำเข้ามาอย่างชัดเจน ตามที่เรา ยึดสนธิสัญญาสยามอังกฤษนะครับแล้วก็ แต่ว่า หลักเขตแดนเนี่ยยังไม่ได้จัดทำกันก็จริงแต่ว่าแนวชายแดนเนี่ยตกลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอาวาแดงก็อาศัยจังหวะนี้ครับ บอกว่าเนื่องจากว่าหลักเขตแดนยังไม่มีการจัดทำตามคณะกรรมการจัดทำหลักเขตแดนในการประชุมของ เจ บี ซี เพราะฉะนั้นการขยับฐานเข้ามาหลายร้อยเมตรนะครับในบริเวณดอยหัวช้างอื่นๆเนี่ยนะครับก็ทำกันอยู่หลายปีเราก็กดดันไปนะครับด้วยการประท้วงด้วยการ พยายามที่จะพูดคุยและขณะนี้ก็น่าจะเริ่มกดดันด้วยการใช้กำลังนะครับแล้วก็ยื่นเงื่อนเวลาซึ่งจริงๆก็ยังไม่มีการออกมายอมรับว่าเราได้ยื่นเงื่อนเวลาทางว้าแดงได้ระบุไว้
อืม
ว่าเรายื่นเงื่อนเวลาแล้วเขาขอผ่อนผันขยับเงื่อนเวลานี้ออกไปเพื่อการโยกย้ายฐานนะครับซึ่งอยู่ตามแนวสันของเขตแดนไปอีกสักระยะเวลาหนึ่งนะครับ บางข่าวก็บอกว่า สามเดือนอย่างที่เป็นข่าวไปนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ก็อยู่ในช่วงที่มีการยืนยันว่าการผ่อนผันการขยายเวลาเพื่อที่จะให้ขยับฐานจะกี่วันให้อย่างชัดเจนในปีนี้นะครับแล้วก็ หลายฝ่ายก็ไม่อยากให้นานถึงสามเดือนนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่า
ครับ
ลุกลุกล้ำเข้ามาเป็น ยี่สิบสามสิบปีหลายฝ่ายก็มองว่าสามเดือนก็ถือว่าไม่ได้มากไม่ได้น้อยอะไรแต่ว่าคุณก็ควรทำให้ชัดเจนครับ
อืมค่ะอาจารย์จากจากสิ่งที่เราคุยกันมาหลายๆเรื่องหลายๆเคสณณตอนนี้นะคะเหตุการณ์เหล่านี้มันสะท้อนถึงปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์เอ่อระหว่างไทยกับเมียนมาในแง่ของความมั่นคงยังไงได้ได้บ้างคะในมุมไหนได้ได้บ้างคะ
ครับคุณเก๋ครับ สะท้อนให้เห็นว่าเขาได้จับตาดูความเคลื่อนไหวของเรานะครับประเทศรอบบ้านเพื่อนบ้านเรานะครับอย่างใกล้ชิดมากกว่าเราจับตาดูความเคลื่อนไหวของเขานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ
อืม
ในแง่หนึ่งว่าน้ำหนักของเราขนาดของเรากิจกรรมของเราเนี่ยค่อนข้างมากกว่าของเขาเพราะฉะนั้นการจับตาดูความเคลื่อนไหวของเรา ก็เป็นทำกันอยู่เป็นประจำนะครับทั้งฝ่ายทหารความมั่นคงและการเมืองนะครับสื่อของสื่อของเราก็เป็นสื่อที่เปิดนะครับเพราะฉะนั้นพอเขาเห็นจุดอ่อนตรงไหนหลังจากการ
ค่ะ
อืม
นะครับ ดูความเคลื่อนไหวของเราแล้วเขาก็ดำเนินการตามช่องทางนั้นๆนะครับ ที่ใช้จุดอ่อนของเราให้เป็นประโยชน์อย่างเช่นเรื่องของพรมแดนเขตแดนเรื่องของการค้า นะครับเรื่องของการเข้าเมืองนะครับและเรื่องอื่นๆเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็มองว่าถึงแม้ว่าเราจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันเป็นสมาชิกอาเซียนด้วยกัน แนวโน้มของการทำสงคราม ระหว่างกันแบบในอดีตก็แทบจะไม่มีนะครับแต่ว่าก็ประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าผลประโยชน์ของชาตินะครับมันไม่เข้าใครออกใครพอก็เห็นเราอ่อนแอเราไม่เป็นระบบ หน่วยงานเราไม่ได้ประชุมกำชับการปฏิบัตินะครับคนสั่งการอาจจะไม่ชัดเจน ก็จะเกิดเรื่องไประยะระยะครับคุณเก๋ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องต้องทำใจเข้าใจแล้วก็ต้องแก้ปัญหาครับ
อืม ค่ะ
ครับผมเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะรองศาสตราจารย์ดอกเตอรปณิธาน
อาจารย์ปณิธานวัฒนายากร